ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถบ้านสุดหรูรุ่นใหม่ที่ล้ำสมัยที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ นั่นคือ BMW Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของงานวิศวกรรมแห่งอนาคต เป็นการผสมผสานระหว่างงานออกแบบรถยนต์สุดล้ำ ความหรูหราระดับพรีเมียมเทคโนโลยีขั้นสูงและ ดี เอ็น เอ แห่งสมรรถนะของ BMW อย่างแท้จริงในรีวิวฉบับเต็มนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทุกด้านตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสุดตะลึงห้องโดยสารภายในสุดหรูสมรรถนะที่เหนือความคาดหมายระบบความปลอดภัยสุดล้ำจุดขายที่ทำให้รถคันนี้ไม่เหมือนใคร ราคาที่คาดการไว้และบทสรุปว่ามันคุ้มค่ากับให้หรือไม่มาเริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน ทันทีที่คุณมองเห็น BMW Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือ นี่มันบ้าไปแล้ว รถบ้านคันนี้ไม่มีทรงเหมือนรถบ้านทั่วไป มันคือการนำดีไซน์ของ BMW สุดพรีเมียมมาตีความใหม่ในแบบของยานพาหนะขนาดใหญ่แห่งอนาคต ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าไตคู่เอกลักษณ์ของ BMW แต่ถูกออกแบบใหม่ให้คมเข้มดุดันและดูอนาคตมากขึ้นเสริมด้วยไฟหน้าเลเซอร์เลดแบบเส้นบางเฉียบพร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติกันชนด้านล่างออกแบบในสไตล์รถสปอร์ต M Series พร้อมช่องดักอากาศที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศ โครงสร้างรถเน้นความลู่ลมและลดแรงต้านอากาศซึ่งหาได้ยากในรถบ้านทั่วไป เส้นสายตัวรถถูกออกแบบอย่างมีมิติ แผงตัวถังแบบหลาย layer ให้ความรู้สึกเหมือนเกราะหุ้มอวกาศ ล้อเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ใช้ล้อขนาดใหญ่ดีไซน์ฟ้าตัดดำแบบ Twin Cooling รองรับเทคโนโลยีการระบายความร้อนขั้นสูง ตัวถังผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ผสานวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เสริมแรง ช่วยลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแกร่ง มองด้านข้างจะพบเทคโนโลยีกระจกอัจฉริยะ ที่สามารถเปลี่ยนความโปร่งแสงหรือทึบได้เพียงปลายนิ้ว แต่นั่นยังไม่หมดเมื่อจอดรถตัวรถสามารถขยายตัวด้านข้างได้ เพิ่มพื้นที่อยู่อาศัยเสมือนห้องชุดสุดหรู ส่วนด้านท้ายมีไฟท้ายแบบ digital strip พร้อมช่องชาร์จไฟและระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ติดตามสภาพแวดล้อมตลอดเวลา ทั้งหมดนี้ทำให้ดีไซน์ภายนอกของ BMW Motorhome คันนี้ดูเหมือน รถบ้านจากโลกอนาคต อย่างแท้จริง ต่อไปเราจะพาคุณเข้าสู่ภายใน ซึ่งนี่คือจุดที่ความหรูหราเกิดขึ้นจริง ห้องโดยสาร BMW Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกเหมือนการรวมกันของห้องสวีทยอชต์สุดหรู ห้องชุดเพนท์เฮาส์และห้องควบคุมยานอวกาศแห่งอนาคต ตั้งแต่ก้าวเข้ามาคุณจะพบแสงไฟเลดละมุนตาวัสดุผิวสัมผัสนุ่มพิเศษ และเพดานกระจกพาโนรามาที่ยาวตลอดทั้งหลังคา พื้นที่นั่งเล่นเป็นแบบ modular สามารถปรับหมุนพับหรือยืดได้ตามการใช้งานเบาะหนังพรีเมียมไฟ ambient light ปรับได้หลายโทนพร้อมผิววัสดุภายในที่เป็นระบบสัมผัสอัจฉริยะ เมื่อไปยังห้องคนขับจะพบหน้าจอโค้งขนาดใหญ่เต็มตาแทนมาตรวัดแบบเดิม เชื่อมต่อระบบ iDrive เวอร์ชันล่าสุดรองรับการสั่งงานด้วยท่าทางเสียงและปัญญาประดิษฐ์พวงมาลัยสามารถหดได้เพื่อทำงานในโหมดขับขี่อัตโนมัติ พื้นที่พักผ่อนภายในมีโซฟาอัจฉริยะที่แปลงเป็นเตียงหรือเก้าอี้ปรับนอนได้ พร้อมระบบเสียง surround สามร้อยหกสิบ องศา ห้องครัวมีขนาดกระทัดรัดแต่ล้ำสมัย เตาแม่เหล็กไฟฟ้าอัจฉริยะตู้เย็นแบบลิ้นชักและก๊อกน้ำกรองอัตโนมัติห้องน้ำหรูสไตล์โรงแรมมีฝักบัว rain shower พื้นอุ่นและกระจกพร้อมจอแสดงผลในตัวห้องนอนหลักหรูระดับโรงแรม ห้า ดาวเตียงระบบจดจำท่านอนควบคุมแสงอุณหภูมิและมีหน้าจอแยกส่วนเพื่อความบันเทิง BMW ไม่ได้มอบแค่พื้นที่อยู่อาศัยแต่สร้างสภาพแวดล้อม smart home เคลื่อนที่อย่างแท้จริง ต่อไปคือสมรรถนะซึ่งคุณอาจคิดว่ารถบ้านไม่จำเป็นต้องแรงมาก แต่คุณอาจลืมไปว่านี่คือ BMW BMW Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริด electric ให้แรงบิดสูงกว่ารถบ้านทั่วไปหลายเท่า สามารถวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้ราว สามร้อย กิโลเมตร และสลับเป็นไฮบริดเพื่อเดินทางระยะไกล ระบบแบตเตอรี่รองรับการชาร์จซ้ำจากการเบรกหรือเคลื่อนที่ ช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive ช่วยปรับการทรงตัวตามถนนน้ำหนักบรรทุกหรือสภาพอากาศช่วยให้การขับขี่นิ่งเงียบและมั่นคงถ้าคุณเคยคิดว่ารถบ้านขับยากบอกได้เลยว่าคันนี้ให้ feel ขับเหมือนรถ เอส ยู วี หรูขั้นสุดระบบพวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองดีตัวรถใช้วัสดุน้ำหนักเบาและออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดการกินเชื้อเพลิงแบบเห็นได้ชัด ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือ ประสบการณ์การขับขี่ BMW ในร่างรถบ้าน มาถึงระบบความปลอดภัย BMW จัดเต็มขั้นสุดรถคันนี้มาพร้อมระบบเรดาร์ สามร้อยหกสิบ องศา ลิดาร์กล้อง เอ ไอ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยเลน ระบบ Adaptive Cruise ขั้นสูง ระบบตรวจจุดบอด และระบบป้องกันการชนที่ทำงานอัตโนมัติ รถยังมีระบบวิเคราะห์ข้อมูลแบบคาดการณ์ล่วงหน้า ตรวจสอบการจราจรถนนภูมิอากาศและรูปแบบการขับขี่เพื่อคาดเดาเหตุการณ์ก่อนเกิดขึ้น โครงสร้างตัวรถเสริมความปลอดภัยหลายชั้น พร้อมถุงลมนิรภัยอัจฉริยะที่ปรับการทำงานให้เหมาะกับตำแหน่งผู้โดยสาร แม้ส่วนขยายของรถเมื่อจอดก็ยังมีโครงสร้างป้องกันแรงกระแทก ระบบไฟฉุกเฉิน และการสื่อสารดาวเทียมทำงานแม้ในพื้นที่ไม่มีสัญญาณ และในกรณีคนขับไม่ตอบสนองระบบขับอัตโนมัติสามารถสั่งรถหยุดข้างทางอย่างปลอดภัยได้ ไฟหน้าเลเซอร์ Adaptive ปรับมุมตามสภาพถนนเพิ่มทัศนวิสัยตอนกลางคืนยังไม่รวมระบบความปลอดภัยแบบ smart lock สแกนลายนิ้วมือมอนิเตอร์ผ่านแอปและแจ้งเตือนผ่านคลาวด์ ต่อไปคือจุดขายของรุ่นนี้ซึ่งมีมากมายเริ่มจากการผสมผสานดีไซน์ BMW สาย luxury เข้ากับการเป็นรถบ้านที่ใช้งานได้จริงบางคนอาจเรียกมันว่าซูเปอร์มอเตอร์โฮมภายในรถคือ smart home ที่ควบคุมทุกอย่างได้ผ่านเสียง แอปหรือระบบอัตโนมัติทั้งไฟฟ้าอุณหภูมิความเป็นส่วนตัวระบบบันเทิงอุปกรณ์เครื่องใช้และอื่นๆ ระบบขยายห้องด้านข้างคืออีกหนึ่งนวัตกรรมที่ไม่เหมือนใคร ช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยโดยไม่กระทบต่อการขับ ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติคือสุดยอดแห่งความล้ำทำให้คุณสามารถเดินทางข้ามประเทศโดยไม่ต้องขับเอง ส่วนขุมพลังไฮบริด electric ช่วยลดมลพิษแต่ยังให้ระยะทางไกลไม่ต้องกังวลเรื่องสถานีชาร์จ ทั้งหมดนี้คือไลฟ์สไตล์ใหม่ของผู้ใช้รถบ้านและที่สำคัญคือความเป็นเอกสิทธิ์ เพราะรถรุ่นนี้จะผลิตจำนวนจำกัดเท่านั้น ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ ราคาเท่าไหร่ BMW ยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าราคาอยู่ในช่วง หนึ่งจุดห้า ล้านถึง สองจุดสอง ล้านดอลลาร์ หรือราว ห้าสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านบาท และอาจสูงกว่านี้หากเลือกออปชั่นพิเศษหลายอย่าง ตัวเลขนี้อาจดูสูงมากแต่ในตลาดรถบ้านระดับไฮเอนด์บอกเลยว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล รถบ้านระดับเดียวกันที่ยังไม่มีระบบไฟฟ้าหรือเทคโนโลยีแบบ BMW ยังตั้งราคาเกินล้านดอลลาร์แล้ว ที่สำคัญคุณไม่ได้ซื้อแค่รถคุณซื้อบ้านสุดหรูห้องสวีทสมาร์ทโฮมและยานยนต์แห่งอนาคตในคราวเดียว ดังนั้นต้องยอมรับว่านี่ไม่ใช่ยานพาหนะสำหรับคนทั่วไป แต่มันคือที่สุดของผู้ที่ต้องการความหรูหรา เทคโนโลยีชื่อเสียงและอิสระในการเดินทางแบบไร้ข้อจำกัด ถึงเวลาสรุป BMW Luxury Motorhome สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถใหม่แต่มันคือ แนวคิดใหม่ของการเดินทาง การผสานสมรรถนะรถ BMW เข้ากับความสะดวกสบายระดับโรงแรม ห้า ดาวเทคโนโลยีสมาร์ทโฮมระบบช่วยขับขั้นสูงและดีไซน์ที่เหมือนหลุดมาจากอนาคต นี่คือรถบ้านที่ไม่เหมือนใคร มันฉลาด มันหรูหรา มันล้ำยุคแอร์ละมันคือ BMW ของจริงสำหรับนักเดินทางคนทำงานนอกสถานที่คนดังนักธุรกิจหรือใครก็ตามที่อยากใช้ชีวิตบนถนนแบบมีระดับ นี่อาจคือคำตอบของอนาคตคำถามคือคุ้มไหม ซึ่งคำตอบคือถ้าคุณซื้อได้มันคุ้มแน่นอนเพราะนี่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่มันคือ ประสบการณ์ชีวิตระดับใหม่ และรสนิยม ที่คนทั่วไปไม่มีโอกาสสัมผัส